สวัสดีครับมาพบกับเกมการแข่งขัน หมากฮอตออนไลน์นะครับ ใน ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็น วันลอยกระทง วันนี้ติดภารกิจนะครับเลยไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> ก็เลยจะมาบันทึกวิดีโอการเล่นแทน <coughs> และก็ไม่สะดวกในเรื่องของ สถานที่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นมาตรฐานมาเนาะ เราเป็น สามเรียงนะครับสามตัวเรียง เขาเป็นมาตรฐานเต็มรูป เราขึ้นยึดเกาะเสมอก่อน ต่อเข้ามานะครับ รูปนี้เป็นรูปที่เป็นที่เสมอง่ายนะครับ กรณีที่ฝั่งหงายขึ้นเก้าสิบสาม จะเป็นรูปที่เสมอง่ายที่สุด เอเขาไม่ขึ้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ให้เราร่มเนาะ เขาขึ้นสามเอ็ด ยี่สิบหกแทน <laughs> ขึ้นคนละ ขึ้นคนละเจตนานะครับ โอเคนะครับค่อยๆเดินเกมไปเรื่อยๆหากใครรับชมแล้วไม่ครบเกมนะครับไม่ครบสี่เกม ก็ติดตามชมต่อที่ช่อง kumpeemakhos เช่นเดิมนะครับ ช่อง kumpeemakhos เช่นเดิม ที่ใน YouTube นะครับ ช่อง kumpeemakhos ใน YouTube จะชมได้ทุกเกมทุกนาที ไม่มีจำกัดเรื่องเวลา ความยาวของวิดีโอนะครับ โอเคนะครับเราเดินเกมไป แทรกเข้ามา ต่อไปก่อนดีกว่าจ้ะต่อไปก่อน กินไปนะครับกินสวนขึ้นไป หนีออกไปครับหนีออกไป <coughs> อ่าคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่ง เราลงไปครับไปเข้าฮอตก่อนเขาน่าจะต่อเข้ามาหรือไม่งั้นก็แทรกกิน หรือไม่งั้นก็แทรกกิน ถ้าแทรกกินก็จะเข้า เข้าแต้มนี้นะครับเราจะปล่อยให้กิน เราจะปล่อยให้กินปุ๊บแล้วเราก็เข้า ยี่สิบเจ็ด สามสองปล่อยให้กินครั้งที่สองนะครับ พอกินปุ๊บเราก็กินไปทางนู้น เรากินไปตกไปทางนู้นนะครับ เขาต้องหนีออกมาหรือไม่งั้นก็เดินยี่สิบหก มายี่สิบสองให้เรากินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเขาเดินออกมาสิบเจ็ดมาสิบมาเจ็ดหรือมาสาม เราจะเดินเก้าสิบสี่ ยิงสองนะครับร่มทันที คู่แข่งคิดอยู่คู่แข่งต้องใช้ตัวที่ผมว่านะครับคือเดินยี่สิบหก ยี่สิบสองแล้วก็มาแทรกกินตรงกลาง หมายเลขสิบสี่นะครับ ลูกนี้จะใช้กันบ่อยนะครับลูกนี้ใช้กันบ่อย เราก็จะสวนด้วยการเดินสิบแปด สิบห้า เปลี่ยนกันกินเลย ตัวนี้เราจะได้เปรียบเราจะได้เปรียบหมากขึ้นมาทันทีนะครับ แต่เราจะเป็นกลายเป็นสามต่อสองเลย แล้วเราก็จะเบียดชนะไปนะครับ ตัวนี้ก็เบียดเข้าฮอตไป คู่แข่งเข้าฮอตเราก็ เข้าไปนะครับตรงนี้ คู่แข่งยอมแพ้ไปครับด้วย จำนวนที่น้อยกว่าเราแล้วก็ โอกาสที่เราจะเข้าฮอตตัวที่สองก็ มีสูงครับกระดานที่สองครับ กระดานที่สอง เข้ามานะครับ คู่แข่ง ขึ้นน่าจะเป็น โจรนะครับเป็นโจร เป็นกองโจร เบียดขึ้นไป ทรงดาวไหมเอ่ย เข้ามุมมาเราก็ขึ้นไปเข้ามุมมาเราขึ้นไป ขึ้นมา อืมทรงนี้ทรงนี้ สิบเก้า สิบหกดีกว่าเนาะสิบเก้า สิบหกขึ้นไป ยี่สิบสาม สิบเก้าขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมา ขึ้นไปครับสิบแปด สิบห้า สิบแปด สิบห้า ถ้าเขาเดินสิบ สิบสี่เราเดินสิบเก้าเออเราเดินสิบหก สิบเอ็ดนะ เราจะได้ยิงสามเลย <laughs> แต่เขาต่อนะครับเขาไม่ขึ้น เขาไม่ขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบสองครับยี่สิบห้า ยี่สิบสองไป ยี่สิบสอง สิบแปดนะครับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง คู่แข่งเบียดเข้ากินนะครับ ต่อตั้งต่อไป อืม จะมาเตือนอะไรตอนนี้ <laughs> แต่นานก็ไม่เตือนนะ พอเราเล่นบันทึกวิดีโอนี่เตือนจัง <laughs> โอเคนะครับ พอเราบันทึกวิดีโอนี่เตือนนู่นนี่นั่นแหละมาแล้วนะครับ เหมือนเขาก็รู้นะครับ แอปต่างๆเขาก็รู้ว่าเรากำลัง ออนไลน์อยู่ <laughs> เขาก็ส่งสัญญาณ โฆษณาอย่างเลยนะครับ โอเคครับ ขึ้นมา ไปครับไปบีบกิน ไปครับ ไปครับ ครับทีนี้มา พอดีบันทึกวิดีโออยู่บ้านนอกนะครับ อาจจะมีเสียงเปิดประตูโครมครามนิดนึง <laughs> ก็ขออภัยในอรรถรสของการรับชมนะครับ พอดีคนในครอบครัวมี หลายท่านนะครับ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมถึงไม่สะดวกในการไลฟ์สดนะครับ มันไม่เหมือนอยู่ในเมืองเนาะ ครอบครัวส่วนตัวเรานะครับ <laughs> สามสิบแปด สิบสองไปแปดเนาะแล้วก็ยิงสองแล้วก็กินสองมาตกนี่โอเคครับสวยดี อ่ะนี่นะครับนี่ก็ชนะไป อ่าโอเคครับชนะไปดอกนี้ สวัสดีครับมาดูเกมที่สามเกมที่สี่นะครับ หากใครรับชมในบางแพลตฟอร์มไม่ครบ ทั้งสี่เกมก็ติดตามชมต่อที่ช่อง kumpeemakhos ใน YouTube นะครับ ใน YouTube เจอโจรสองเกมเลยเรางานนี้ เดี๋ยวตั้งชื่อว่ารับกองโจรเลยทีเดียวนะครับ รับโจรหลังเนาะ <laughs> รับโจรหลัง จะได้ได้มีแนวทางนะครับ จะได้ได้มีแนวทาง <coughs> เราขึ้นยี่สิบสี่ สิบเก้าไม่ได้เพราะว่าเราจะโดนล่มเนาะนี่ผมเคยบอกหลายทีแล้วเนาะ เขาจะเดินสิบเอ็ด สิบหก สามมาแปด ห้ามาเก้านะครับให้เราเดินไปนี่ก่อน เพื่อป้องกันการโดนล่มนะครับ เพื่อป้องกันการโดนล่ม ไปก่อนครับไปก่อน เราจะยกสามสิบ ยี่สิบห้านะครับไม่ว่าจะเขาจะเดิน สองมาหกหรือห้ามาเก้า เราจะยกสามสิบ ยี่สิบห้าอย่างเดียวนะครับ ไม่สน <laughs> ไม่สนว่าเธอจะเดินอะไรนะครับ ฉันจะยกสามสิบ ยี่สิบห้าอย่างเดียว มันเป็นการบังคับให้คู่แข่งออกห้ามาเก้าแต้มถนัดไม่ได้นะครับ เพราะเขาจะโดนสองไง <laughs> เขาออกไม่ได้แต้มถนัดตัวนี้นะครับ พอออกไม่ได้ก็ สร้างความลำบากนะครับ อืม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดไปครับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดไป รอคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ คู่แข่งขึ้นมาห้ามาเก้า ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ด รุกขึ้นไป <laughs> รุกเหมือนหมากรุกเลยนะ ถ้าเราต่อตัวนี้ขึ้นน่าจะสวยนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ อ้าวแทรกกินจะเป็นอะไรเนี่ย แทรกกินไปเลย ยังไงเขาก็ต้องปิดสิบเจ็ดมาสิบ พอเขาเจ็ดมาสิบเราก็ สิบแปด สิบสี่กินฟรี เขาจะสวนด้วยกันสิบห้าสิบแปดไหม สิบห้าสิบแปดไหมเอ่ย สวนไหม <laughs> ไม่สวนปล่อยให้เรากินฟรีๆนะครับ จังหวะนี้อาจจะต่อก็ได้เนี่ยเดินสิบห้าสิบแปดอ๋อ มาต่อจังหวะนี้ กินตัวนี้เนาะกินตัวนี้ขึ้นมา หลบไปก่อนหลบไปก่อน เข้าเจ็ดไปสามเพื่อหลอกให้เขาหลบก่อน แล้วเราก็ยิงสองอ่าเขาไม่หลบนะครับเขารู้ว่าเขาจะโดนสองเขาเลยไม่หลบ เขารู้ว่าเขาจะโดนสอง เออมานี่ เดี๋ยวนะเข้ากินนี่ฆ่ายังไงดี หลบก่อนหลบก่อนมันฆ่าไม่ได้นะครับ มันฆ่ายังไม่ได้ เอาลงมานี่ ดักทางตัวนี้ก่อนดักทาง อย่าเพิ่งให้ข้ามเส้น อย่าเพิ่งให้ข้ามเส้นเขาจะฆ่าฮอตเรา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ฆ่าได้นะครับแต่โดนแต่โดนฆ่าคืน ไม่คุ้มนะครับ ฆ่าได้แต่ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม แพ้เราไปนะครับ อ่าพบพบกองโจรหลังเนาะ พิชิตกองโจรดีกว่าตั้งชื่อว่าพิชิตกองโจร โจรก่อนไหมถ้าโจรก่อนก็จะได้ไล่ยาวเลย อย่าบอกนะว่าหยุดเดิน <laughs> นึกว่าแพ้เกมเดียวหยุดเดินช่วงนี้ยิ่งเป็นโรคติดต่ออยู่ ใครที่เล่นหมาก หมากฮอตขั้นเทพออนไลน์ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เป็นโรคติดต่อกันเยอะครับ โรคอะไรรู้ไหมครับ โรคแพ้แล้วหยุดเดิน <laughs> อีปุ้มครับ เอาซามูไรรับอีปุ้มดีกว่าเนาะ ซามูไรนะครับซามูไรรับอีปุ้มดีกว่า ซามูไร ไม่ยอมให้เป็นซามูไร โอเคครับ กินต่อมา อืม ดอกนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาเก้าสิบสามครับตัดสินใจ ใจนึงก็อยากเดินสิบ สิบสี่หรือว่าสามมาแปดนะครับ <laughs> เอาเลยเลือกเดินเก้าสิบสามดีกว่า เพราะมันก็แต้มดีๆพอๆกันนะครับ มาครับ สิบ ยี่สิบสาม สิบเก้าไหม ส่วนมากจะเล่นแต้มนี้ ยี่สิบสาม สิบเก้า อ่า ส่วนมากจะเล่นแต้มนี้นะครับ ต่อขึ้นมาแล้วเราก็ เข้ากินสองเพื่อให้เขาปิดก่อน เขาปิด อ้าว ไม่ปิดเหรอ เอาสองแลกหนึ่งเหรอ ใช่เหรอ <laughs> มันใช่หรือท่าน ท่านคิดผิดหรือเปล่า คิดผิดนะครับ คิดผิดชัวร์ครับ แบบนี้มันไม่มีใน โมเมนตัมที่จะคิดได้แบบนี้ แกน่าจะเข้าใจว่าตัวเองโดนกินหนึ่งหรือเปล่า แกก็เลยลองแลกดูนะครับ <laughs> เอาโอเคครับ